จะบอกว่าอยู่ที่สิงคโปร์นะมันไม่แซ่บเท่าบ้านเราจริงๆบ้านเราที่แสนสุขใจจริงๆซีฟู้ดนี่แซ่บและราคาดีไข่นึ่งมะนาวดูไข่ดิ
อืมจุดนี้แหละจุดอร่อย
ไข่นะฮะต้องขออะไรแบบเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยกระแทกปากหน่อย นี่ถึงร้านนี้รีบมา
มาถึงนะฮะมื้อแรกขอแซ่บๆเลยกับที่ร้านเบียร์หิมะฮะ
แซ่บๆใหญ่ๆนะจ๊ะ
มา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  โอ้โห จะบอกว่าอยู่ที่สิงคโปร์นะมันไม่แซ่บเท่าบ้านเราจริงๆกระเทียมลงนะฮะ
อืม
พริกลง
แล้วดูขนาดตัว
ใช่คือขนาดแบบ
โอ้แล้วพริกสี่เม็ด
สะใจมากใช่ฮะคือ ความแซ่บต้องมานะความกรุบต้องมีมาอือหือลุยฮะ
ยังไงคะ
หืม กรุบมาก โอ้โห
แล้วตัวใหญ่มากนะวางเอามาวางบนมือสิ
อืม อืมเอาครับ
อ่ะให้ดู
อืม
ใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่โตนี่มันคือของว่าดีแน่นอนนะคะ
อร่อยมาก กระถินตามอือหือ
อืม
แล้วนี่
แล้วหอยแครงก็ตัวที่เล็ก
หอยแครงต้องบ้านเราจริงๆอืม
ใหญ่เชียว
ต้องที่บ้านเราเดี๋ยวขอแกะหลายตัวก่อนนะฮะลงมานี้ก่อน
ดู มาเดี๋ยวฉันให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่านี่ดูฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้
อืม
โอ้โหลงมาตรงนี้เลยนะฮะ นี่ สี่ตัวนี้ใช่ไหมครับซีฟู้ดซีฟู้ด บ้านเราที่แสนสุขใจจริงๆซีฟู้ดนี่แซ่บและราคาดีด้วยมาฮะ ลุยครับ กรุบมาก อันนี้ หมึกไข่นึ่งมะนาวดูไข่ดิ
อืมจุดนี้แหละจุดอร่อยนะ
อย่างแซ่บอย่างแซ่บ
กลิ่นพริกมะนาวชัดเจนมาก
จริงกินแบบคือน้องเขาไปเน้นทั้งครัวว่าต้องแซ่บๆให้เราเท่านั้นมา
ถูกต้อง
ลุยฮะ โอ้โห สดมาก
คุณสะดุ้งบ่อยแล้วกันนะ
อร่อยมาก
ฮะ
ขอให้ใช้นี่กินเลยอย่างนี้เต็มเต็มไข่เต็มเต็ม
เอาได้ค่ะ ดิฉันอนุญาตคุณเอง
ได้เราเป็นสามีภรรยากันนะลุยครับ
ค่ะ
อือหือ อร่อยมากอืม
อ่ามาร้านเบียร์หิมะสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่
ใช่พลาดไม่ได้ฮะ
ขาดไม่ได้นะคะ
แกงเหลือง
หน่อไม้ปลาเก๋า
อืมหน่อไม้ดองปลาเก๋าชิมน้ำก่อน ด้วยความรสจัดในร้านนี้นี่แบบสุด
ใครชอบความความแซ่บร้านนี้ได้เลย
โอ้ดี
เมนูแซ่บอีกเพียบ
ดีมากแล้วดูดิปลาเก๋าหนังมันจะหนาๆเห็นไหม
อืม
มีเอ็นเอ็นด้วยเหมือนแบบเป็นแบบคอลลาเจนคอลลาเจนจะหนึบๆหนังเขาจะหนึบ
อืมค่ะ
ๆนี่แล้วหน่อไม้ดองแบบนี้นะฮะ โอ้โหเฮ้ยเผ็ดเผ็ดจริง
อืม
ลุยฮะ
แล้วดีน้ำลายสอ
อืม อร่อยมาก โอ้ อืม เนี่ย
ตามมาด้วยอะไรคะ
แกงป่าปลาเห็ดโคนนะของร้านนี้
ไหนตักปลาเห็ดโคนมาดูสิคะ
นี่ปลาเห็ดโคนเป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะเขาแบบนี่แกะมาจากเนื้อ
อืม
อือหือ แกงป่าปลาเห็ดโคนนะฮะ ขอเป่าก่อนจะใส่ทีเดียวเลย ลุยครับ อื้อหือ
หือพูดจาง
แล้วอันนี้ทำ
แต่ไม่กล้าหือกับว่าดีหรอกนะคะ
โอ้ไม่กล้าไม่กล้าอันนั้นอันนั้น
ไม่กล้าเลยนะคะ
อันนั้นไม่เลย
เราได้น้ำตาไหลแน่นอน
แค่แค่ยินน้ำตาน้ำตาคลอเบ้าแล้วนะอืม
น้ำตายังไหลเลยอ่ะโอ้โห
อืม แล้วนี่ ปลาดุกทะเลผัดชาเป็นอะไรที่โปรดปรานมากเมนูสำหรับร้านนี้คือปลาดุกทะเลชอบกินเพราะว่าเนื้อมันจะหนึบและเนื้อมันจะหนา
อืม จริงจริง
มันจะแน่นมากปลาดุกทะเลเนี่ย แล้วหากินยากแค่นะบอกเลย
ถูก
โอ้โหมันเฉพาะร้านเท่านั้นที่เขาจะมี มา
โอ้โหแล้วพริกแห้ง
มีทั้งพริกแห้งทั้งพริกทุกอย่างนะฮะรวมๆมาในคำนี้เลย
ไปกันใหญ่ละ
อือหือปลาเดทะลุปลาดุกทะเลนะฮะ
อืม
ลุยครับ อืม
เด้งเหรอหนึบเหรออะไรสิ
เนื้อแน่นหนึบมาก โอ้ดี เมนูนี้
ทำไมคะ
ไฟลุกได้เลยฮะอร่อยจริง
และทุกครั้งนะคะ เมนูนี้ต้องมา
ๆใช่
สตอล้นๆอย่างนี้คือใช้เลย
วันดีวันดีชอบใช้อะไรสตอเป็นน้ำยาบ้วนปาก <laughs> อืมสตอดื้อๆเขียวๆนี่นะฮะ
<laughs> ใจเย็นก่อน
โอ้โห
อร่อยแล้วเต้ก็สั่งเป็นแบบผัดกะปิสตอ
ใช่แล้วรู้ไหมว่าเขาผ่ากลางทำไม
ทำไมเอาไส้ออกเหรอ
เพราะบางทีข้างในข้างในมันจะมีหนอนไงอ่าเขาผ่าดูลุยครับ
อ๋อเหรอ
อือหือกรุบมากอร่อย
มาคุณจะกินกุ้งตัวไหนไหมคะดิฉันอนุญาต
อืม ได้ ดูกุ้งดิ
แต่อาหารร้านนี้นี่เผ็ดร้อนจริงนะ
อืม
แล้วอาหารที่เราสั่งมาทุกทุกเมนูคือเผ็ดหมดเลย
ใช่
ตอนนี้ปากไฟลุกอยู่
คือบอกเลยว่าพอกลับมาไทยปุ๊บ อืม กลับมาเมืองไทยนะฮะต้องขออะไรแบบเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยกระแทกปากหน่อย นี่ถึงร้านนี้รีบมาเลย มา
ความแซ่บของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
ลุยฮะโอ้
ตอนนี้ขนาดนั่งในห้องแอร์เหงื่อโอป้าไหลมาขนาดนี้ เผ็ดขนาดไหน
เบียร์หิมะประชาชื่นนะครับสุดยอดครับโคตรสุดเลยเด็ด
เฮ้ย